ประเด็นที่สี่นะคะ การควบคุมคุณภาพน้ำตามมาตรฐานคุณภาพน้ำที่กฎหมายกำหนดนะคะ มีการเก็บตัวอย่างน้ำส่งตรวจนะคะ ณ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อวิเคราะห์คุณภาพน้ำบริโภค ทั้งด้านกายภาพ ด้านเคมี และชีวภาพนะคะ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งครั้งต่อปี และต้องแสดงผลการตรวจวิเคราะห์ ติดไว้ที่ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติด้วยค่ะ ตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำทางด้านแบคทีเรียนะคะ โดยใช้ชุดทดสอบภาคสนามนะคะ เช่นชุดตรวจสอบโคลิฟอร์มแบคทีเรียในน้ำนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า อ หนึ่งหนึ่ง นะคะ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งครั้งต่อเดือนนะคะ หากผลการตรวจสอบพบว่าน้ำเนี่ยมีการปนเปื้อนนะคะ ก็ต้องตรวจสอบหาสาเหตุนะคะ ว่าเกิดจากอะไร เช่น มีความสะอาดของอุปกรณ์ และระบบการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะ ระบบการกรอง แล้วก็ดำเนินการแก้ไขหากยังพบการปนเปื้อนนะคะ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานนะคะ เพื่อตรวจสอบและต้องแสดงผลการตรวจนะคะ ติดไว้ที่ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญด้วยค่ะ หมั่นตรวจสอบดูแลนะคะ ตั้งแต่คุณภาพน้ำดิบที่เข้าระบบ ระบบกรอง ถังเก็บน้ำ หัวจ่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ การสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ หากเราพบว่ามีตะไคร่น้ำ คราบเมือก หรือว่าตะกอนนะคะ แล้วก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดถังเก็บน้ำนะคะเก็บตัวอย่างน้ำจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติ ตรวจคุณภาพน้ำในห้องปฏิบัติการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมของระบบการผลิต และเพื่อให้ได้น้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ